ทำไมต้องมีหน้าไอ้ซอสพริกด้วย <laughs> เหมาสเล็กใช่
อุ๊ยเข้าหมด
ผสมง่ายประหยัดอืม
สักพักกูโดนแบน
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่เรื่อง
เมื่อก่อนกูนี่เลยกางเกงช้างแล้วก็เอลเธอเด้งมีโหเลื่อนทุกช่อง
โอ้โห เด้งเด้ง
อ๋อ
เจอทุกช่อง
เด้งเด้ง
ไม่ถ้ากดถ้าเราสมมติว่าเราแช่ดูวิดีโอนั้นนะเกินประมาณสักห้าวิหรือสิบวิเนี่ยพอเราเปิดมาใหม่เนี่ยแม่งก็จะมีแต่แบบนั้นนะ
อย่าสุด
ไอ้เหี้ยงั้นโจหัวก่อนเลยเอ๊ะ เป็นไงบ้างมึงช่วงนี้พูด
ไปผู้พันอยู่มันไปผู้พันอยู่พี่
มันไปผู้พันอยู่ น่าจะไปพันอยู่
ไปผู้พันอยู่ ใช่ใช่
เช้งอวตารหน่อย
นี่ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
เออ
แล้วพี่บอกว่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ตัดยัดสุด
นิดนึงนิดนึงแต่อย่าสุดแล้วเปลี่ยนชื่อละ
เป็นชื่อ
อืม ตัดยัดสุด
เขาเงียบไปเลยว่ะ อ่า ในวันที่ชีวิต
เดินเข้ามา
เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยนนะ
ร้องเพลงไหมเหมือนเดิมได้อีกนะพี่
เป็นที่เฉย
ลินเอาซะหน่อยสิวะเหนื่อยแล้ว
เฮ้ย ผมผมไม่ได้วันนี้
ได้
วันนี้ไม่ได้เลยวันนี้
ลองดู
วันนี้ใช้พลังกับความรักไปหมดแล้วพี่
เฮ้ยความรักอะไรอ่ะ
ใช่ ช่วงนี้ in love อยู่ครับ
In love ข้างในเหรอ
ใช่ใช่ใช่ข้างในข้างในข้างใน
ใครอ่ะข้างในใครอ่ะ
ข้างใน อ
ก็ข้างในข้างนอืกอันเดียวกันใช่ไหมทรงเนี้ย
ม ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครอ่ะลินแฟนใครอ่ะ
ข้างในข้างในนี่แหละข้างในอยู่แถวอู้เหมือนกันอยู่แถวอู้เหมือนกัน
ถ่ายรูปลงหน่อย ถ่ายรูปลงหน่อย
เนี่ยไปไหนหมดวะ
อุ้ยอุ้ย วันนี้น่าจะได้นอนเร็วหนึ่งวัน
จริง
ใช่ เผลอๆนี่ห้าทุ่มนี่ไปแล้ว ดูทรงแล้วเปื่อย เปื่อย เปื่อยปุดปุด ขุนไม่ขึ้นแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เป็นไงเท่ปะ ผมบิกินี่นะครับวันนี้
เย้
<laughs> ผมมีที่นะครับวันนี้
ผมบิกินี่
เขาเริ่มกลัวพี่แล้วเชื่อเลยล้านเปอร์เซ็นต์
อ้าวทำไมเก้าอี้อยู่ตรงหน้าผมวะ
พี่ตุ้ย เฮ้ยนอนเร็วบ้างก็ดีไม่มีอะไรหรอก หรือว่าจะไปซ้อมแม่งให้มันระเบิดระเบ้ออย่าเลยอย่าเลยพักหน่อยวันนึงเออ
หักโหมนะหักโหม พักก็ดี
เฮ้ยมีใครส่งอะไรมาวะ
อังเคิลโปโปมาก
หมูแผ่นต่อย หมอยแผ่นเอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
หมวยแผ่นตูหมูแผ่นต่อยคืออะไรอ่ะ
นะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะลองแปลดิแผ่นตู่คืออะไรวะหมวยแผ่นตู่ดอยเหรอ ตู่ดู อังเคิลโปโปมาอังเคิลหมูหมูแพนด้าเหรอ <laughs> ลูกไอเนียนี่วะ แล้วทำไมถึงเป็นหมูแพนดอยอ่ะ
เนี่ย ไม่รู้
แฟนชื่อดอยชัวร์
โทรไปถามนี่อยากรู้โทรไปถาม
เออ แพนดอยคืออะไรครับ แพนดอย
ห้าชั่วโมงที่แล้ว
เดี๋ยวผมไปรับพี่เจมส์ก่อนนะ
โอเค
หมาเหรอ
แพนดอยคือ
เอา
มาแล้วอยู่ที่แถวๆที่เราไปรองัดบ้านตรงบ้านด้านล่าง
อะไรครับ
มันแคสตรงนั้นแหละพี่เออมันแคสตรงนั้นแหละ
ออกแม่งแคสตรงนั้นไอ้เหี้ย ไอ้สัส
เช็ดเคมีใครขายที่ดูดดูดนมเลเวลสามแหม่
อย่าเลยแม่งเพิ่งเข้ามา
<laughs> ปกติไม่ค่อยอ่านนะเนี่ยโอ้
ที่รีดดมก็ได้เนาะเอา
เออ
ไปดูดนม
จริง
ทำไมต้องมีหน้าไอ้ซอสพริกด้วย <laughs> เหมาสเล็ก
ๆเฮ้ยข้าวหมด
ใช่ ผสมง่ายประหยัดอืม
สักพักกูโดนแบน
อันนี้ อันนี้มันถึงเรื่องที่ดูดนมแหละ
อันนี้คืออะไรนะเดี๋ยวนี้กูอ่านดิ
สักพัก ก็
ไหนวะ
ก็เขาบอกว่า
ผมดูนมแม่สิวะ
เขาบอกว่าใครมี มีใครขายที่ดูดนมเวลสามไหม พี่ดูดนมเลเวลสิบครับ พอแล้วเดี๋ยวโดนแบนนี่มันทั้งเมืองนี่หว่าไอ้เหี้ย
ใช่
ไอ้เหี้ย
ทั้งเมือง นี่เขาเห็นกันทั้งหมดตัวอีก
แล้ว แล้วตัดยัดสุดด้วยกูอยากชอบ แปลกๆมีแต่ภาพ <laughs> ตัดยัดสุดเนี่ยกูชอบตัวเนี้ยคำว่าตัดยัดสุด
แปลกแปลก
ไอ้เหี้ย พี่ผมของจริง
ไอ้เชี่ย
มีแต่ภาพ
ไอ้เชี่ย ก็มึงมึงพิมพ์มาก่อนอ่ะใครมีที่ขายที่ดูดนมที่ดูดนมเลเวลสามมันใช้ที่รีดนมก็ได้มั้ง ที่ดูดนมเลเวลสาม
ตัดยัดสุด
ทัดยสุด
อย่างชอบตัดยัดสุด